ค่ะ อัปเดตข่าวกันต่อเลยนะคะกับ Room Service News ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นประจำเช่นเคยทุกค่ำคืนวันศุกร์นะคะ มีหนังดีๆมาแนะนำกันด้วย วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างไปติดตามมาพร้อมกันเลยค่ะ แนะนำหนังประจำสัปดาห์นี้นะคะ เริ่มต้นกันที่วัยเป้งนักเลงขาสั้นค่ะ เรื่องของเด็กกางเกงขาสั้นแก๊งเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะคะ มีเป้งเป็นหัวหน้าแก๊งค่ะ แล้วก็แก๊งไส้เลื่อนสะเทือนติ่ง ซึ่งมีติ่งเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เป้งกับติ่งเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน แล้ววันหนึ่งมีเหตุมีเหตุให้ทั้งคู่ต้องแตกหักกันค่ะ จนต้องยกยกพวกตีกันทุกทีเลยนะคะและความเกลียดชังยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อรุ้งน้องสาวของแมว จากแก๊งไส้เลื่อนสะเทือนติ่งเนี่ยที่ติ่งตามจีบอยู่ได้ไปคบกับเป้ง ทั้งสองแก๊งยกพวกตีกันครั้งใหญ่ นอกจากนั้นนะคะยังมีป๋องแปงน้องชายของเป้งค่ะ ที่มีความฝันอยากมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง จนได้เล่นคอนเสิร์ตของศิลปินดังนะคะ แต่เมื่อติ่งทราบเรื่องจึงยกพวกเตรียมบุกงานคอนเสิร์ตหวังทำลายความฝัน เรื่องราววุ่นๆของวัยรุ่นจะเป็นยังไงต่อไปหาดูได้ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ
กูไม่ยอมเกมไม่ง่ายหรอก
ใครทำพวกมึง ไอ้เหี้ยติ่งอะ
แม่งมารโคตรเยอะเลยพี่
ต่อกันที่ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie ภาค สิบแปด ปริศนากระสุนมรณะค่ะ ในขณะที่พวกโคนันกำลังเพลินกับการชมวิวบนตึก Bell Tree Tower ตึกที่สูงที่สุดของญี่ปุ่น จู่ๆก็มีกระสุนไรเฟิลไม่ทราบทิศทางพุ่งทะลุกระจกผ่านร่างชายคนหนึ่งตายลงไปต่อหน้าต่อตา ทุกคนก็ยืนอึ้งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนโคนันก็แอบตามสืบร่วมกับเซรามาซึมิเด็กสาวนักสืบม.ปลายค่ะ ซึ่งคดีซุ่มยิงนี้เป็นคดีอาชญากรรมที่น่าพิศวง ร่วมตามสืบคดีที่จะนำไปสู่จุดเชื่อมโยงฉบับ comic และฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี การตีพิมพ์อย่างต่อเนื่องของยอดนักสืบนักสืบจิ๋วโคนันได้ค่ะ
ทำไมพี่เซราถึงอยู่แถวนี้อ่ะ ตรงนั้นไง คดีอันลือลั่นที่ทีมสืบสวนเฉพาะกิจถูกท้าทายพร้อมเปิด
มากันที่ Automata ค่ะ ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟจากผู้สร้าง สามร้อย Rise of the Empire นะคะ และ The Expendables ค่ะ ทั้ง สาม ภาคนั่นเอง เรื่องราวของ Shark Vulcan เจ้าหน้าที่ของ Rock บริษัท Cybernetic นะคะ ที่ผลิตหุ่นยนต์อำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ทั้งโลก โดยเขามีหน้าที่ตรวจสอบความผิดปกติของสินค้าค่ะ แต่นี่เองนะคะที่ทำให้เขาค้นพบแผนการลับของจักรกลรุ่น Automata Pilgrim สองเอ่อเจ็ดร้อยค่ะ ขออภัยค่ะ ที่อาจส่งผลถึงการสูญสิ้นของมวลมนุษยชาติด้วยละค่ะ
Is a very complex concept.
You're just a machine. 신에게는 열두 척의
มาต่อกันที่ Roaring Currents ค่ะ ยี่ซุนชิน ขุนพลคลื่นคำรามมหากาพย์ภาพยนตร์เกาหลีใต้ทุ่มทุนสร้างกว่า สามร้อย ล้านบาท เปิดฉากสงครามบนท้องทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี สองพันสิบสี่ สร้างจากเหตุการณ์จริงที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เมื่อปี คศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ของพลเรือเอกยีซุนชิน ผู้นำเรือรบสัญชาติเกาหลีที่มีเพียง สิบสอง ลำ แต่สามารถเอาชนะพลเรือเอกโทโดะกับกองทัพเรือญี่ปุ่นที่มีแสนยานุภาพกว่า สามร้อย ลำ ด้วยการวางแผนและการอ่านทิศทางลม จนกลายเป็นกลยุทธ์ที่ถูกนำมาใช้เพื่อศึกษาจนถึงปัจจุบันค่ะ
전군 출정하라.
ต่อกันที่ The Prince นะคะภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญผลงานจากผู้สร้าง Escape Plan และ Lone Survivor ค่ะ เมื่อพอลเบรนแนนนะคะ อดีตหัวหน้ามามาเฟียนิวออร์ลีนค่ะ ได้ถอนตัวออกจากวงการอาชญากรรม เพื่อไปใช้ชีวิตอย่างสงบเงียบนะคะ ด้วยการเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ในเมืองมิสซิสซิปปีที่ห่างไกลค่ะ แต่เมื่อเบสนะคะ ลูกสาวของเขาหายตัวไป พอจึงถูกบีบให้เดินทางกลับมาพบกับบรรดาคู่ปรับเก่าของเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้วยความช่วยเหลือของแองเจล่าเพื่อนของเบสนะคะ ที่ทำให้พอได้เผชิญหน้ากับโอมาชายผู้มีอำนาจมากที่สุดในเมือง จนกลายเป็นที่มาของการต่อสู้ที่เปรียบเสมือนการกู้ศักดิ์ศรีคืนจากความผิดพลาดในอดีตของพอนั่นเองค่ะ
So I need you to listen to me, and I need you to trust me.
ปิดท้ายกันที่ The Babadook ค่ะ ภาพยนตร์สยองขวัญที่กำลังสร้างเสียงฮือฮา เมื่อนิทานไม่ได้เป็นเพียงแค่นิทาน เมื่อจินตนาการกลับกลายเป็นเรื่องจริง ภาพยนตร์ขนหัวลุกเรื่องใหม่ที่ล่าสุดนะคะ ได้รับการกล่าวขานถึงความน่ากลัวค่ะ กับเรื่องราวที่เริ่มต้นจาก หก ปีภายหลังจากการเสียชีวิตของสามีทำให้เอมิเลียต้องเลี้ยงดูซามูเอลลูกชายวัย หก ปีของเธอเพียงลำพัง อย่างยากลำบากเลยนะคะซึ่งทุกคืนเด็กชายก็มักจะถูกหลอกหลอนด้วยปีศาจในฝันร้าย ที่เขาเชื่อว่าตั้งใจจะทำร้ายและมุ่งเอาชีวิตของตัวเองและแม่ วันหนึ่งหลังจากที่ได้อ่านนิทานก่อนนอนที่มีชื่อว่า The Babadook ซามูเอลก็มั่นใจว่าสิ่งมีชีวิตที่แสนน่ากลัวในเนื้อเรื่องคือปีศาจที่เขาฝันถึงทุกคืน จากเรื่องไร้สาระที่ดูเหมือนจะเป็นแค่จินตนาการของเด็กชายตัวน้อย กลับกลายเป็นประสบการณ์หลอนคาบ้าน เมื่อสองแม่ลูกพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ตามลำพังอีกต่อไปค่ะ
Just a bit stressed at the moment.
All children see monsters.
Not like this. I want to report someone stole.
โอเคนะคะ ติดตามได้มีทั้งหนังไทยฝรั่งนะคะ
ใช่
หนังเกาหลีชื่นชอบแนวไหนไปได้เลย
หนัง หนังผีก็ยังมาอีกด้วย
<laughs> ถูกต้องนะคะ